สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายน 2568 มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบน เลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดบ้านนี้มีรักนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มีเลข 9 นะครับ ติดหลัก 10 หวยออก 89887 สำหรับงวดใหม่ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 7890 ทุกท่าน 7890 เลขติดบนนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัว ต่อมาก็จะเป็นสูตร สน.บน สูตรน้องนะครับ สูตรน้องงวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ไม่มี 9 ไม่มี 8 นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลาง อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 5 6 7 8 9 นะครับ 5 6 7 8 9 ทางเดินเลขของอาจารย์ 4 งวดหลังสุดหลุดไป 2 เข้า 2 นะครับ สำหรับสูตรน้อง ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง 10 หน่วยบนสูตรพี่ งวดที่ผ่านมาเข้า 2 ตัวนะครับ มี 9 แล้วก็มี 8 ทุกท่าน หวยออก 898 ทางเดินเลขสูตรพี่ 4 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 5 6 7 8 9 นะครับ 5 6 7 8 9 ต่อมาก็จะเป็นสูตรด้านล่างนะครับ สูตรของอาจารย์อยู่ด้านบนทุกท่าน หลัก 10 แล้วก็หลักหน่วย ส่วนด้านล่างจะเป็นแนวทางชุดเต็มนะครับ ใครชอบก็ไปหาวิธีดึงชุดเด่นเอาทุกท่าน อีกชุดของอาจารย์นะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนแบบ 4 ตัวของแอดเจ๊ฝนคนโคราช งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายนะครับ แนวทางของอาจารย์ เข้า 2 ตัวทุกท่านมี 8 กับ 9 นะครับ หวยออก 898 สำหรับงวดใหม่ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 2349 นะครับ 2349 แนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 4 ตัว ยังอยู่กันที่แนวทางของอาเจ๊ฝนนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นบน 2 สูตร มัดรวมได้แนวทางคู่โต๊ดบนหรือว่าคู่สลับนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางเด่นบนของอาจารย์สูตร 2 หลุดนะครับ สูตร 1 ของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่าน มี 8 กับ 9 ทำให้ชุดมัดนี้หลุดทุกท่าน ทางเดินเลขของอาจารย์ 2 งวดหลังสุดก็จะประมาณนี้ สำหรับงวดใหม่เด่นบนสูตรที่ 1 ของอาจารย์คำนวณได้ 3 4 5 6 นะครับ 3 4 5 6 สูตรที่ 2 คำนวณได้ 9 4 5 6 ชนเด่น 3 ตัวก็คือ 4 5 6 นะครับ คู่สลับก็ตามที่เห็นทุกท่าน ขออนุญาตอาจารย์เจ้าของข้อมูลทำแล้วก็ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างของอาจารย์นะครับ เด่นล่างสูตรนี้งวดก่อนหลุดทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ไม่มี 8 ไม่มี 7 ทางเดินเลข 5 งวดหลังสุดหลุดไป 1 เข้า 4 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 3 4 5 6 7 นะครับ 3 4 5 6 7 ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมายังอยู่กันที่แนวทางของเจ๊ฝนนะครับ ใบนี้แนวทางเด่นล่างเลขเด่น 3 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็หลุดเหมือนกันนะครับ คำนวณได้ 3 4 5 หวยออก 87 ทางในเลข 4 งวดหลังสุดเข้า 2 หลุด 2 งวดใหม่ เจ๊ฝนคำนวณได้ 1 2 3 นะครับ 1 2 3 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างอีกสูตรนะครับ สูตรนี้เลขเด่นแบบ 5 ตัว งวดที่ผ่านมาใบตรงกลางหลุดนะครับ แนวทางของอาจารย์ไม่มี 8 ไม่มี 7 งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 5 6 7 8 9 ทุกท่าน 5 6 7 8 9 ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเลขเด่นแบบ 2 ตัวของแอดยายผานะครับ งวดที่ผ่านมาแอดยายผาคำนวณได้ 2 กับ 9 ทุกท่าน 2 กับ 9 ก็จะมีเลข 9 ไปด้านบนเข้าหลัก 10 นะครับ สำหรับงวดใหม่ ใบด้านบนฝั่งทางขวามือทุกท่าน ยายผาบอกว่าเน้น 0 กัน 7 นะครับ เน้น 0 กัน 7 แนวทางเลขเด่นของแอดยายผา ถัดไปทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ วันที่ 16 เดือน 11 ปี 2568 ยายผาบอกว่าเน้น 0 กัน 7 นะครับ ไม่แน่อาจมาพร้อมกัน อาจารย์ว่าแบบนั้น ขอให้ทุกท่านโชคดี มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางคู่ท้ายบนล่างชุดเต็มนะครับ งวดที่ผ่านมา รูปแบบนี้ของแอดยายผาก็เข้านะครับ มี 89 ไปด้านบนเข้าตัวกลับ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ มี 61 มี 16 นะครับ ไปด้านล่างเข้าตัวกลับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาสุดทุกท่าน คู่ท้ายบนล่างชุดเต็มนะครับ 16 เดือน 11 วันอาทิตย์ ใครชอบก็ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านนะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดสาริกา งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ ไปฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้ 679 ก็จะมีเลข 9 เข้าหลัก 10 นะครับ สำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกายน อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 902 นะครับ 902 เด่นบนแบบ 3 ตัวของแอดสาริกานะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวของแอดนางฟ้าราศีมังกร งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 9 9 ไปด้านบนเข้าหลัก 10 สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 1 ทุกท่าน คำนวณได้เลข 1 ก็มาลุ้นกันครับ 1 จะมาไหม ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดนางฟ้านะครับ ใบนี้เป็นแนวทางเด่นบน 110 หน่วย เลขเด่นแบบ 3 ตัว งวดที่ผ่านมามีเลข 9 นะครับ ที่เข้าหลัก 10 สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 047 ทุกท่าน 047 แนวทางของแอดนางฟ้าราศีมังกรนะครับ วันที่ 16 เดือน 11 ทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น 10 หน่วยบนนะครับ ของแอดสาริกาทุกท่าน สูตรนี้ของอาจารย์ก็เข้านะครับ งวดที่ผ่านมามีเลข 8 เข้าหลักหน่วย งวดก่อนหน้านั้นมีเลข 9 เข้าหลัก 10 นะครับ งวดที่ออก 696 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ 4789 นะครับ 4789 แนวทางเด่น 10 หน่วยบนของแอดสาริกานะครับ วันที่อยู่ด้านบนสุด 16 พฤศจิกายน 2568 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น สน.บนเลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดกัปตัน สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 138 ทุกท่าน ก็จะมีเลข 8 เข้าหลักหน่วย หวยออก 898 สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 461 นะครับ 461 วันที่จะอยู่ด้านล่างนะครับ 16 พฤศจิกายน แนวทาง 10 หน่วยบนของแอดกัปตัน ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆ ข้อมูลเลยครับ